พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha YZF-R สาม ที่มีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาอย่างมากมาย หลายคนต้องการคำยืนยันครับว่าภาพที่ชมอยู่ในขณะนี้เป็นภาพของ อาร์ สาม จริงหรือไม่ เรื่องของราคาจะมีการปรับสูงขึ้นมากน้อยแค่ไหน การเปิดตัวช่วงต้นปีหน้าจะเป็นช่วงเวลาเดือนอะไรวันที่เท่าไหร่ ต้องยืนยันกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับว่าภาพที่ชมอยู่ในขณะนี้เป็นภาพของ YZF-R สาม รุ่นใหม่จริงแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นภาพที่ Yamaha ได้มีการจดสิทธิบัตรเรื่องของรูปแบบดีไซน์ ป้องกันการลอกเลียนแบบจากรถมอเตอร์ไซค์ของจีน ล่าสุดสำนักแต่งจูลักเซนดี้ดีไซน์ของอินโดนีเซีย ได้นำภาพมา render ปรับแต่งสีสันเข้าไปให้ดูแล้วใกล้เคียงของจริงมากที่สุด อย่างที่บอกไปแล้วครับว่า YZF-R สาม รุ่นใหม่จะมีการปรับโฉมใหม่เกือบทั้งคัน ยกเว้นช่วง fairing ท้าย เบาะนั่งท้าย รวมถึงชุดไฟท้ายและบังโคลนที่เหมือนเดิม รวมถึงโครงสร้างตัวถังท่อเหล็กกลมแบบ Diamond Frame ชุดดิสเบรกหน้าหลัง รวมถึงสวิงอาร์มยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ในภาพรวมของดีไซน์ YZF-R สาม รุ่นใหม่นี้ก็เป็นการนำ YZF-R หก เป็นต้นแบบในการดีไซน์ ปรับไซส์ย่อส่วนเหมือนกันกับ YZF-R สิบห้า โดยเฉพาะท่อนบนของ fairing หน้าและท่อนกลางคล้ายคลึงกันมาก ส่วน fairing ด้านล่างหรือท้องล่างของ fairing นั้นแตกต่างกันกับ อาร์ สิบห้า จุดที่ดูแล้วยังไม่ชัดเจนก็คือเรื่องของชุดไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี สี่ ดวงหรือว่า หก ดวง ส่วนท่อแรมแอร์นั้นนะครับจะมีการปรับออกเป็น สอง ท่อซ้ายขวา พุ่งตรงเข้าสู่หม้อกรองอากาศ และส่วนของแผงคอบนนั้นก็มีการเจาะรูเซาะร่องเหมือนกันกับ YZF-R สิบห้า อย่างไรก็ตามภาพขอบเส้นของท้อง fairing ด้านล่างนั้นยังไม่เนียนตาเท่าไหร่ เพราะว่าภาพตัวจริงที่ออกมาไม่คมชัดมากนักกำหนดการเปิดตัวในเมืองไทยอยู่ในช่วงต้นปีหน้า และราคาคาดว่าประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน ถึง สองแสน บาท เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ